กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เสนอ พี่หมอขอแชร์ ตอน Application เพื่อประชาชน สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอจะมาแชร์เรื่องราวของเทคโนโลยีอันทันสมัย ที่กรมการแพทย์และหน่วยงานต่างๆในสังกัดพัฒนาขึ้น เพื่อให้การบริการประชาชนเป็นไปได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันสมาร์ทโฟนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกๆคนอยู่แล้ว การใช้งาน Application ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การทำธุรกรรม หรือความบันเทิงต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่แทบทุกคนสามารถทำได้ใช้เป็น และยังช่วยในเรื่องราวของความสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข จึงมีการพัฒนา Application เพื่อการให้บริการประชาชน ซึ่งในปัจจุบันมีหน่วยงานในสังกัดกรมการแพทย์ทำการพัฒนา Application เพื่อให้บริการในรูปแบบต่างๆ เช่น Application DMS ห่วงใย โดยกรมการแพทย์ Application สำหรับผู้ป่วยยาเสพติดและญาติ ซึ่งจะคอยช่วยกันดูแล คอยติดตาม รวมถึงวางแผนการดูแลต่อเนื่องสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องยาและสารเสพติด และยังช่วยเรื่องของการนัดหมายผู้ป่วยให้เข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอีกด้วย Application DMS Telemedicine โดยกรมการแพทย์ Application สำหรับปรึกษาการแพทย์ทางไกล โดยผู้ป่วยสามารถใช้บริการนัดหมาย เพื่อปรึกษาการแพทย์ทางไกล นัดรับยาต่อเนื่อง ผ่านโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์ Application ในกลุ่มโรงพยาบาลสำหรับผู้เข้ารับบริการต่างๆ ของโรงพยาบาล โดยสามารถตรวจสอบข้อมูล ประวัติการนัดรักษา ประวัติการใช้ยาหรือการแพ้ยา การวินิจฉัยโรค สิทธิ์ในการรับบริการ และข้อมูลข่าวสาร ความรู้ต่างๆ จากโรงพยาบาล Application ในกลุ่มสถาบันเฉพาะทาง ที่ผู้เข้ารับบริการสามารถตรวจสอบประวัติการรักษา ตรวจสอบสิทธิการรับบริการ การนัดหมายเข้ารับบริการ รวมไปถึงข้อมูลความรู้ คำแนะนำในการรับประทานยา และการปฏิบัติตัวขณะรับการรักษา ผ่าน Application ของสถาบันต่างๆ เหล่านี้ได้ Application ในกลุ่มโรคมะเร็ง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้ารับบริการต่างๆ ของโรงพยาบาลที่ให้การรักษาในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งโดยเฉพาะ โดยสามารถเรียกดูข้อมูลทั่วไป ข้อมูลสิทธิ์ในการรับบริการ ข้อมูลการนัดหมาย คิวการรับบริการ ผลการตรวจ ประวัติการใช้ยา และประวัติการรักษาต่างๆ ได้ผ่าน Application ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเทคโนโลยีที่ล้วนแล้วแต่พัฒนาขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้ารับบริการของสถานบริการต่างๆ ในสังกัดกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ที่สามารถเข้าถึงบริการต่างๆ ได้ บนอุปกรณ์โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์พกพาต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ทุกที่ ทุกเวลา ประหยัดเวลา และค่าใช้จ่ายในการเดินทางครับ ตามปณิธานและความตั้งใจของเรา ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต กรมการแพทย์ยินดีให้บริการครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต